มอบกีต้าร์เลยนะครับ
มอบกีตาร์
อย่างที่บอกนี่เอามาเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็เนี่ยยังใหม่เนี้ยบๆพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้นะครับผมกำลังจะนำกีต้าร์ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนนะครับ คือเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนบ้านสมเด็จก็รู้จักกันมา 12 ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่เรียนบ้านสมเด็จแรก ๆ ตอนปี 1 เลยนะครับ แล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนที่ทำ sound master ให้กับผมนะครับแทบจะทุกเพลงเลยในเพลงบรรเลงของผมนะครับตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยครับแต่เราไม่ได้เจอกันเลยนะผมจะส่งไฟล์เพลงเนี่ยทางเมลนะครับคือส่งไปมาหากันนะครับเวลาทำงาน แต่ว่าการทำ mastering เนี่ยผมก็จ้างนะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนสนิทกันแล้ว ผมจะให้เขาทำฟรีๆนะครับเราเกรงใจเขานะครับผมก็จ้างนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นราคาเพื่อนกันนะครับสบายๆไม่รีบงานไม่เร่งงานประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อปีที่แล้วครับคุยกันเพื่อนบอกว่าเนี่ยอยากได้กีต้าร์ไฟฟ้าไว้ซ้อมเล่นๆที่ห้องสักตัวหนึ่งให้ผมแนะนำให้หน่อยนะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเรามีมาเอาเลยเดี๋ยวให้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยขับเข้ามาเอาเลยที่บางบัวทองนะครับผ่านมาข้ามปีแล้วเพื่อนมันก็ไม่ขับมาเอาสักทีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนมันเกรงใจเราหรือเปล่านะครับผมก็เลยจะทำเซอร์ไพรส์แบบผมจะเอากีต้าร์ไปให้มันที่ทำงานนะครับคือตอนนี้เพื่อนทำงานอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับทำเกี่ยวกับพวก sound เสียงระบบเสียงนะครับเดี๋ยวไปดูกีต้าร์ก่อนนะครับตอนนี้ก็เข้ามาห้องเก็บของนะครับก็จะเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับกีต้าร์นะครับนี่จะวางอยู่นี้นะครับนี่ห้องเก็บของซึ่งแบบค่อนข้างรกนะครับวางอย่างนี้เลยนะครับคือสดๆมากครับแล้วก็จะมีบางตัวที่อยู่ในซองนะครับอันนี้คือกีต้าร์โปร่งโจโจ้นะครับตัวแรกในชีวิตนะครับใส่ห่อไว้นะครับซึ่งมันพังแล้วนะครับเก็บไว้ตัวนี้ครับที่จะให้เพื่อนเพราะว่าผมส่งรูปให้เพื่อนดูปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนบอกโอเคเลยตัวนี้เป็นกีต้าร์ Angel นะครับทรง Strat ครับได้มาจากรางวัลชนะเลิศประกวดโซโล่กีตาร์ที่โทนวิสานะครับนี่นะครับป้ายรางวัลอยู่นี้เนี่ยรางวัลชนะเลิศโทนวิสาปี 2015 นะครับงานนี้ของโทนวิสาคือใช้กีตาร์ตัวนี้ประกวดเลยนะครับเพราะเป็นงานที่เขาบอกว่าใช้อุปกรณ์ของเขาเท่านั้นมาตัวเปล่านะครับกีตาร์เอฟเฟกต์ของเขาผมก็ใช้ตัวนี้นะครับแข่งพอได้รางวัลชนะเลิศปุ๊บก็ได้เป็นกีตาร์ตัวที่เราเล่นเลยนะครับสภาพดีๆเลยครับเพราะว่าไม่ได้ใช้งานนะครับเก็บอย่างเดียวไม่ได้ขายนะครับก็จะเอาตัวนี้ไปให้เพื่อนแล้วกันสี sunburst เนียนๆสวยๆนะครับนี่ Angel นะครับมีคันโยกด้วยครับสภาพดีทุกอย่างครับแต่มีแผ่นพลาสติกตรง pickguard ลอกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมีคันโยกเดี๋ยวต้องหาคันโยกไปให้เพื่อนด้วยนะครับส่วนที่วางนอนอยู่นี่ก็ตัวนี้แจ็คสันนะครับตัวนี้ได้รับมาจากงานล็อกล้านนาที่เชียงใหม่นะครับรางวัลชนะเลิศเหมือนกันอันนี้ก็กีต้าร์คอร์ดนะครับกีต้าร์ไฟฟ้าตัวแรกในชีวิตครับแล้วก็ที่จริงมีตัวอื่นด้วยนะอยู่ในซองนะครับเพียบเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเอา Angel ตัวนี้ไปให้เพื่อนเดี๋ยวผมจะแถมซองใส่กีต้าร์ไปด้วยนะครับใส่ไปด้วยโอเคครับผม
ต้องสวมหน้ากากด้วยนะ
Social Distance ใส่หน้ากากป้องกันโควิดครับสวัสดี FC ของเต้เต้ทุกท่านนะครับผมบินนะครับหรือพฤษภาทองสุขรักนะครับเป็นเพื่อนกับเต้เต้มานานแล้วนะ10 ปีได้มั้ง
10 กว่าปี
10 กว่าปี
จะบอกว่าคนนี้อยู่เบื้องหลังเพลงของผมทุกเพลงต้องบอกเลยทุกเพลงตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงอัลบั้มปัจจุบันที่ทำอยู่นะครับคือเป็นคนที่เรียกว่า mastering ผลงานเพลง
เริ่มจากที่ว่าเห็นเต้เต้ทำเพลงแล้วเราก็เข้าไปฟังแล้วถามว่าเอ้ยใครเขียนกลองเขียนอะไรอะไรพวกนี้ให้ทำไมดนตรีมันยังแปลกๆอะไรเขาก็บอกว่าเขาทำเองก็ว่าเออถ้างั้นไม่ต้องงั้นส่งไฟล์มาเพราะว่าเราก็มีความรู้เรื่องพวกนี้เรียนเกี่ยวกับ sound engineer มาไงตั้งแต่ก่อนว่าเต้เขาเรียนกีตาร์ผมก็ไปเรียน sound engineer ส่งเพลงมาเดี๋ยวทำให้อะไรพวกนี้แล้วก็แนะนำเรื่องพวกอุปกรณ์วิธีการอัดอะไรเนี่ยให้เขาไปทำตอนนี้ก็ทำงานแบบเราทำงานแบบส่งออนไลน์กันอยู่ก็คือคุณอัดส่งมาให้ผม edit ส่งให้ผม mix แล้วส่งกลับให้เขาฟัง
แล้วก็ลายกลองหลายๆเพลงนะก็จะเป็นที่บินเขียนนะครับที่หลายๆคนได้ฟังอย่างเช่นล่าสุดที่ปล่อยไปอย่าง The Fight Never End เนี่ยนี่กลองบินเขียนอย่างเพลง
เป็นของโปรแกรม
ออโรล่าที่จริงมันหลายๆเพลงครับที่บินเขียนนะครับ
เพลง เรามีทักษะเรื่องกลองพวกนี้ไงก็เลยเขียนกลองเขียนอะไรพวกนี้ไปให้
แล้วก็มีวันหนึ่งปีที่แล้วบินทักมาบอกว่าอยากอะไรนะอยากจะซื้อกีต้าร์หรืออยากจะอะไรนะสักอย่าง
อยากเล่นกีตาร์
อยากเล่นกีต้าร์
อยากเล่นกีตาร์มีกีตาร์ให้ฝึกไหม
มีกีต้าร์ให้ฝึกไหมผมก็บอกว่ามาเอาเลยไม่คิดเงินบินเนี่ยช่วยเหลือผมหลายๆเรื่องแล้วผมอ่ะไม่ค่อยเป็นอะไรตั้งแต่อัลบั้มแรกผมอัดไฟล์ผมอัดมาไม่ดีนะอันนี้พูดตรงๆผมอัดมาไม่ดีแล้วเขายัง mix ให้อ่ะแล้วเขาก็ mix ไปเหมือนบ่นไปอ่ะเอาตรงๆนะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันก็เลยพูดได้
มิกไปด่าไป
mix ไปแบบบ่นไปว่าอัดให้มันดีๆหน่อยอัดมาแตกอัดอะไรอย่างเงี้ยบินก็จะบอกว่าจะทำให้ดีที่สุดในไฟล์ที่ผมอัดมาหลังๆนี่ผมจะพัฒนาแล้วพยายามอัดแล้วเช็คไฟล์ให้ดีกว่าเดิมไม่ให้เสียงขาดหรือว่ามีเสียงน้อยเยอะหรือว่าอัดแล้วเสียงแตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามพัฒนาให้ sound ทำงานง่าย
เข้าใจเขาแล้วนะคือเขาเป็นมือกีต้าร์ไงเขาไม่ได้แบบอยู่ในด้านแบบพวกโปรแกรมพวกอะไรพวกนี้ ก็แนะนำเขาตั้งแต่ครั้งแรกๆอ่ะเขาเห็นว่าเอ้ยคุณไปปรับตรงนี้นะคุณไปลดตรงนี้นะคุณไปเพิ่มตรงนั้นนะเพราะว่าตอนส่งไฟล์มาต้องดีนะต้องอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเสียมาตั้งแต่ต้นปุ๊บอย่างเนี้ยคนที่มา mix หรือว่าคนอะไรเนี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้เก่งแล้วเริ่มทำเองเริ่มทำอะไรพวกนี้ได้แล้ว
เริ่มดีขึ้นแล้วอัลบั้มที่2นี่เสียงจะดีกว่าชุดแรกนะครับคน mix คนเดิมนะแต่ว่ากระบวนการอัดผมมันจะเปลี่ยนไปแล้วแล้วก็มีซื้ออุปกรณ์ใหม่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ประเด็นวันนี้ดีกว่ามอบกีต้าร์เลยนะครับอย่างที่บอกนี่เอามาเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้เป็นกีต้าร์
มอกีตาร์ โอเค
Angel AE 555นะครับตัวนี้ได้มาจากรางวัลชนะเลิศงานแข่งกีต้าร์ของโทนวิสาสปี 2015 แล้วแทบไม่ได้ใช้งานเลยทุกอย่างก็เนี่ยยังใหม่เนี้ยบพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยมันแต่มีลอกไปนิดนึงนะครับแต่พลาสติกอะไรยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วก็ผมถ่ายรีวิวไปแล้วแล้วผมก็เอามามอบให้บินนะครับเดี๋ยวให้บินเช็คงานสดๆเลยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นกีต้าร์ที่แพงมากนะครับเป็นกีต้าร์หลักพันของจีนบินเขาหากีต้าร์ไป ฝึกซ้อมเล่น
กีต้าร์เล่นอะไรก็ได้แต่วันนั้นนะคือแบบลองขอไปเล่นๆบอกว่าเฮ้ยเต้ถ้าไม่เล่นขอได้ไหมมันเสือกให้จริงอ่ะให้จริงก็เฮ้ยเราก็ตกใจเลยว่าเฮ้ยกีต้าร์ตัวนี้ก็ต้องอยู่กับผมตลอดไป
เออ ครับ
เผื่อวันหนึ่งเขาดังแบบพี่เสกโลโซ
ครับ
กีต้าร์หลักพันตัวนี้จะขึ้นเป็นหลักล้านใช่ไหม
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพอดีผมไปหาคันโยกที่ใส่กับมันได้
อ่า <laughs>
ก็เจอนะครับนี่หมุนได้พอดีเลยเดี๋ยวหมุนให้ดูใช้คันโยกปะเนี่ย
จริงๆอ่ะตีคอร์ดเป็นอย่างเดียวครับต้องบอกไว้คือจริงๆไม่ได้เอาไปเล่นหรอกก็คือแบบเป็นของของเพื่อนเป็นอุปกรณ์ของเพื่อนเงี้ยเราก็แบบอยากเอาไปเก็บไว้ของขวัญนะพูดถึงนะ
อ๋อ เนี่ยพอดีเลย แต่คอมันเล็กดีนะเขาทำมาคอเล็ก
เขาเรียกทรงอะไรทรง Strat ใช่ปะ
ทรง Strat คอเล็กดีอันนี้ใช้ได้ลองหมดแล้วตามคลิปที่รีวิวที่ผมออกไปลองทุกอย่างแล้วใช้ได้หมดเลยนะครับ
คล้ายๆ Fender เสียงดีมากเป็นเขาเรียกคุณค่าทางจิตใจ
คุณค่าทางจิตใจ
เป็นคุณค่าทางจิตใจ
ต้องบอกว่าอันนี้โทนวิสาทไม่ได้เป็น
ของเพื่อน
sponsor นะครับแต่ว่าไปแข่งงานของโทนวิสาทแล้วก็ชนะเลิศได้มานะครับ
ไปแข่ง ได้มา โอเควางก่อนมา
โอเค วางก่อนเดี๋ยวทับโทรศัพท์โอเคก่อนปิดคลิปนะครับบินอยากจะฝากอะไรแนะนำน้องๆมือใหม่เรื่อง sound เรื่อง mix เสียงเรื่องอะไรไหม
แนะนำหนึ่งไม่มีอะไรจะเก่งไปกว่าการฝึกซ้อมนะคือผมเคยไปถามหลายคนนะว่าไอ้ที่เขาเก่งเขาเพราะอะไรอ่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยเขาซ้อมมากกว่าคนอื่นซ้อมเยอะๆอย่างทักษะมันคือความชำนาญใช่ไหมความชำนาญจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อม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 
ซ้อม
ถึงจะเก่ง
แล้วก็เดี๋ยวทิ้งท้ายครับบินเนี่ยทำงานอยู่ประจำที่ Impact งานใหญ่ๆหลายหลายงานเลย
ครับ
sound เสียงงานใหญ่ๆที่ Impact อ่ะนี่ครับเบื้องหลังเขาเป็น
ฝ่าย Audio Visual นะครับหรือว่า Sound Engineer ของ Impact มาเที่ยว Impact มาชมมาเกี่ยวกับเจอเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี้ยก็เจอผมฝากถึง FC ของเต้เต้ฝากติดตามผลงานของเต้เต้ด้วยนะครับ
งั้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคงั้นล่ำลาเลยนะมีอะไรจะฝากไหมจะปิดละ
มีอะไรฝากก็ให้เต้เต้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็
ฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตื่นเช้าๆอ๋ออันนี้ไปตัดออกไปตัดออก
ฝากถึงคนดู <laughs>